ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับพระบ้านพระเครื่องหนูดีนะคะ เอ่อวันนี้จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบหก นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ <laughs> ก็เลย อ่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วันนี้หนูเอาพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชากันนะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ รายการนะคะ วันนี้ สี่สิบสี่ รายการนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ็น ดับเบิลยู โอ ดี ดับเบิลยู อี เก้า สอง ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรา เอ่อ เดี๋ยว อี พี นี้หนูให้องค์ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ สามองค์ สองพัน บาทนะคะ อี พี นี้ สามองค์ สองพัน บาท องค์ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ อี พี ที่ สี่สิบหก นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมบอก อี พี กันด้วยนะคะ อี พี อี พี ที่ สี่สิบหก นะคะ อี พี นี้ ค่ะ เดี๋ยวมาชมองค์แรกกันเลยนะ องค์แรกจะเป็นพระสมเด็จนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ พระสมเด็จนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง เลี่ยมแบบนี้เลยนะ เป็นเหรียญพ่อแดงนะคะ องค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามเหรียญปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญปู่ทวดนะคะ เลี่ยมแบบนี้เลยนะ ของวัดช้างให้ค่ะ นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้องค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่จะเป็นพ่อกวยนะคะ แบบนี้ ด้านหน้านะคะ ต่อไปด้านหลังค่ะ ของวัดโคสิตารามนะคะ นี่องค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้าค่ะ องค์ที่ห้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ที่ห้าเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ องค์ที่ห้าเหรียญปู่ทวดนะคะ เลี่ยมแบบนี้เลยนะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกจะเป็นพ่อไปนะคะ เลี่ยมแบบนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง พ่อไปนะคะ องค์ที่หก ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นพ่อไปนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง เลี่ยมแบบนี้เลยนะ ต่อไปองค์ที่แปดค่ะ องค์ที่แปดจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ข้างหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ องค์นี้องค์ที่แปด ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าจะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้องค์ที่เก้านะ ต่อไปองค์ที่สิบ องค์ที่สิบเหรียญเป็นเหรียญพ่อพญาพิชัยดาบหักนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่โตนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะ เหรียญปู่โตนะคะ องค์ที่สิบเอ็ด ต่อไปองค์ที่สิบสองนะคะ สิบสองจะเป็นหลวงพ่อทานะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทาด้าน ด้านหน้านะคะนี้ อันนี้ด้านหลัง ต่อไปองค์ที่สิบสามนะคะ สิบสามจะเป็นหลวงพ่อแดงนะคะ จะเป็นแบบนี้ มีทั้งเหรียญแล้วก็ล็อกเก็ตนะคะ รูปถ่ายเป็นรูปถ่าย พ่อแดง องค์นี้องค์ที่สิบสามนะคะพี่ๆ องค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ เป็นพระชัยนะคะ เลี่ยมแบบนี้เลยนะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้าค่ะ สิบห้าจะเป็นเหรียญ เหรียญชินราชนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังค่ะ ต่อไปองค์ที่สิบหกค่ะ สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ หลวงพ่ออีนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบหก พี่ๆท่านใดอย่าลืมนะคะ สนใจโทรมาได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ แอดไลน์มาที่ N O O D E E เก้า สอง ได้เลยนะคะ หรือเพิ่มเพื่อนไลน์มาจากเบอร์โทรก็ได้นะคะพี่ พระบ้านพระเครื่องหนูดีนะ สนใจโทรมาได้เลยนะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลังคุยรายละเอียดกันได้เลยนะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดจะเป็นหลวงพ่อพวงนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ วัดหนองกระโดนนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบแปดค่ะ สิบแปดจะเป็นพระอุปคุตหลวงปู่สวงนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง ก้นค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าจะเป็นหลวงพ่อ เอ่อหลวงปู่แย้มนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่แย้มนะคะ ของวัดสามงามนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ อันนี้ด้านหลัง ด้านข้างค่ะ ก้นค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบจะเป็นเหรียญค่ะ เหรียญพระปฏิมากรนะคะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ เหรียญปฏิมากรนะคะ องค์ที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ด เหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะ เหรียญพระพุทธวิริยากรค่ะ ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ นี่ด้านหน้านะคะ นี่เหรียญหลวงปู่ทวดด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญปู่ทวดนะคะ องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญพระครู เอ่อ พระครูศรีวิชัยนะคะ เหรียญพระครูศรีวิชัยนะคะ นี้ด้านหน้าค่ะ นี้ด้านหลังนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆ องค์ที่ยี่สิบสามค่ะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ พ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ นี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบห้าจะเป็นเหรียญ เหรียญกสิกรรมนะคะ สำริดนะคะ นี่ด้านหลัง ด้านหน้า ปีสองสี่หกศูนย์นะคะ นี้ด้านข้างค่ะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบหกค่ะ องค์ที่ยี่สิบหกจะเป็นพระปิดตานะคะ เป็นของหลวงพ่อแก้วนะคะ นี่ด้านหน้านะคะพี่ๆ ด้านข้าง ด้านหลัง พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์ที่ยี่สิบหกค่ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาเหมือนกันค่ะ นี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลัง ด้านข้าง ก้นค่ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบแปดนะคะ ยี่สิบแปดจะเป็นรูปหล่อนะคะ ยี่สิบแปดรูปหล่อค่ะ อืมหลวงปู่สวงนะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ ก้นค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบนะคะ เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ พระไม่ทราบที่ค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลัง นี่ด้านข้างค่ะ ก้นค่ะ นี่องค์ที่สามสิบนะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่สามสิบเอ็ด เป็นพระกีบบัวนะคะ สมาธิค่ะ เป็นพระกีบบัวสมาธิ นี่ด้านหน้านะคะ นี่ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง ก้นค่ะ พระกีบบัวนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสองนะคะ สามสิบสองจะเป็นหลวงปู่เผือกค่ะ ด้านหน้าค่ะ นี่ด้านหลัง ด้านข้าง สามสิบสองนะคะ ต่อไปสามสิบสามค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง องค์นี้องค์ที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสี่ค่ะ สามสิบสี่ก็จะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ สามสิบสี่พระสมเด็จค่ะ นี่ด้านหน้า ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง พระสมเด็จนะคะ สามสิบสี่ ต่อไปสามสิบห้าค่ะ สามสิบห้าจะเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง ต่อไปนะคะ องค์ที่สามสิบหกค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหน้าค่ะ เหรียญพ่อโสธรนะคะ ปีสองสี่หกศูนย์นะคะพี่พี่ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญหลวงเหรียญเหรียญหลวงพ่อพระโสธรนะคะ องค์ที่สามสิบหกนะคะ องค์ที่สามสิบหกนะคะ พระโสธรนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นจอบใหญ่นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้าง จอบใหญ่พ่อเงินองค์ที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบแปดค่ะ เป็นหล่อพ่อไปนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้างค่ะ ก้นค่ะ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบเก้าค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ สามสิบเก้าเป็นพระปิดตานะคะ นี้ด้านหน้านะคะ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง ก้นค่ะ องค์ที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง องค์ที่สี่สิบนะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นพระกุไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง พระกุไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆ องค์นี้ไม่ทราบที่นะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสองเป็นหลวงพ่อเฮงนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ หลวงพ่อเฮงนะคะ องค์ที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่สิบสามค่ะ เป็นพระแหวกม่านนะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อไปนะคะ องค์ที่สี่สิบสี่นะคะ เหรียญเทิดนะคะ เหรียญเทิดขนนกนะคะ ค่ายอดิศรนะคะ นี่ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่แล้วนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอย่าลืมโทรมาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก หก นะคะ หรือแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ็น ดับเบิลยู โอ ดี ดับเบิลยู อี เก้า สอง ได้เลย เพิ่มเพื่อนไลน์มาจากเบอร์โทรก็ได้นะคะพี่ๆ อี พี นี้ อี พี ที่ เอ่อ สี่สิบหก นะคะ อี พี ที่ สี่สิบหก นี้หนูปล่อยให้เช่าบูชาองค์ละ เจ็ดร้อย บาทนะคะ สามองค์ สองพัน บาทไปเลยนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ท่านใดสะดวกโอนก็โอนได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็พี่ๆท่านใดสนใจ อย่าลืมบอก อี พี กันด้วยนะว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะคะ องค์ไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ สอบถามได้เลยนะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ หรือโทรมากันได้เลยนะคะพี่ๆ ถ้าไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ